น้องเอมมิลี่แต่ง cover รับวันฮาโลวีนเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของนักแสดงสาวนางแบบซาร่าคาซิงกินีเพราะว่าความน่ารักและอบอุ่น มักจะออกมาเผยโมเมนต์ความน่ารักและอบอุ่นในครอบครัวให้ได้ติดตามกันอยู่เสมอ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ทายาททั้งสองคนอย่างน้องแม็กซ์เวลและเอมิลี่ก็ได้กลายมาเป็นขวัญใจพี่ๆชาวเน็ตไปแล้วด้วย โดยเฉพาะน้องเอมิลี่ที่นำเอาแฟนๆเองก็หลงกันหนักมากๆต้องเข้ามาติดตามภาพความน่ารักของน้องในทุกวัน ล่าสุดเมื่อถึงเทศกาลวันฮาโลวีนคุณแม่คนสวยก็ได้จับลูกๆ แต่งตัวในลุคครอบครัวค้างคาวพร้อมเขียนแคปชั่นว่า Happy Halloween from Gotham City แน่นอนค่ะว่าก็ต้องมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นในแนวประมาณว่าค้างคาวแก้มยุ้ยน่ารักมากๆหลงรักน้องกันอีกแล้ว ชมในความน่ารักของน้องกันเพียบเลยแหละค่ะ และนอกจากนี้แล้วน้องเอมิลี่ที่เล่นหูเล่นตาจนพี่ๆก็หมั่นเคี้ยวบอกเลยค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นเทศกาลหรือวันพิเศษอะไร น้องเอมิลี่ของเราก็ยืนหนึ่งในเรื่องการแต่งตัวตลอดเลยค่ะ ก็ต้องยกความดีความชอบให้คุณแม่คนสวยด้วย เพราะว่าชอบจับน้องแต่งตัวน่ารักน่ารักเข้ากับเทศกาลสำคัญตลอดตลอดเลยอะเนอะก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนเองชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะ ความน่ารักอบอุ่นทำเอาเป็นใครที่เห็นก็ต้องชื่นชมบ้านหลังนี้กันเข้าไปใหญ่ สามารถติดตามได้ที่ Instagram sarrascasinghini ของคุณแม่คนสวยกันได้ค่ะ หรือไม่ก็ใน Instagram อีกตัวหนึ่งเพราะว่าเป็น Instagram ที่คุณแม่ได้เปิดไว้เพื่ออัปเดตภาพความน่ารักของน้องๆ โดยเฉพาะเลยใครก็ได้ที่ชื่นชอบไปติดตามกันได้ค่ะที่ sarah_theseries